มีคนตามคุณ ผมอยากให้พวกคุณสลัดมันให้พ้น ไม่งั้นผมจะไม่บอกว่าตัวประกันอยู่ที่ไหน
Please mind the gap.
แก๊ปที่หน้ากากด้วย ใหม่ Unicharm ทรี ดี Mask รูปทรง สาม มิติ ฟีบกระชับ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีแก๊ปช่วยกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และอนุภาคขนาดเล็ก
หน้ากาก ทรี ดี ไม่มีแก๊ป Unicharm ทรี ดี Mask
ใจมึงดิ
อยากมียิ้มด้วยฟันที่ดูแข็งแรงแบบหมากใช้ดรเจ ผู้เชี่ยวชาญประจำบ้านที่ดูแลครอบครัวเรา สิ่งดีๆ จัดเต็มดรเจ ยาสีฟันแบบออร์แกนิก ที่ผู้เชี่ยวชาญคิดมาครบ จบในหลอดเดียว
มาโคน่า Freeze Dry freeze ความหอมอร่อยของกาแฟไว้ ให้คุณมีช่วงเวลาดื่มด่ำความหอมกรุ่น ดื่มด่ำทุก moment เป็นคุณทุกดีกรี กับมอคโคน่า Freeze Dry
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บ ผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
อืม
ถ้าเป็นเมนูโปรดคนไทย ยังไงก็เป๊ปซี่ อร่อยซ่ากับเป๊ปซี่ คู่ซี้อาหารไทย
พบมหาโชคจากฟู้ดแพนด้าไปส่งถึงที่รับเองที่ร้านก็มีสิทธิ์โชคที่หนึ่งได้ส่วนลดร้านอาหาร โชคที่สองลุ้นไอโฟนหรือโค้ดส่วนลดทุกวัน โชคที่สามลุ้นทองทุกสัปดาห์ แจกรวมกว่าหกล้านบาท สั่งเลยถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
การบ้านยังไม่หมด
เดิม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 
โอวัลติน มีวิตามิน บี สิบสอง สูง สาม เท่า มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง โอวัลติน
คนพูดถึงสุดรักกันใหญ่เลย สุดรักมีอะไรน่าสนใจตรงไหนวะ
ขอบใจนะ เดี๋ยวเจอกัน
สุดรัก
พี่จำได้ด้วยเหรอคะ
สุดร้ายสุดรัก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม กด สามสิบสาม
เวลาล้า ดัชชี่ ดัชชี่ทุกวัน ดีทุกวัน
ทิวลี่ทวิน สองชิ้น อร่อยฟิน ทุกจังหวะ
ทุกคำสัญญามีความหมายเสมอ รักษาทุกคำสัญญา Ford Everest ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เวลาที่ต้องไปต่อ ทำมาตั้งนานแล้ว เดียว งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์ มาสูดหายใจแล้วไปต่อ ดื่มแบรนด์
การฝึกไปห้องน้ำเองช่วยป้องกันการติดเตียง แต่ก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมบนเตียง พอดีขึ้นฝึกไปห้องน้ำเอง ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมาก ยืดหยุ่นสองเท่า ใส่เองง่าย ป้องกันการรั่วซึม ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมาก
แม่ให้รักครอบครัว เรา รักที่เราสนุกจัดเต็มกับทุกเรื่อง ถึงแม้ต้องเจอสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่แฝงอยู่ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
สัญญาณเตือนเหงือกไม่ดี ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสุดพิเศษ มีพลังเกลือมิเนอรัล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดี ใหม่คอลเกตเกลือมิเนอรัล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สนับสนุนโดย Mitsubishi Triton พลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่
Dutch Mill Selected นมคุณภาพเกรดคัดสรรแคลเซียมสูง พร้อมเคียงข้างคุณสู่เป้าหมาย